สวัสดีค่ะ Eyeta ค่ะ เป็น Beauty Influencer นะคะ เห็นในตาเนี่ยเหมือนจะเป็นคนตัวเล็กแต่จริงๆ แล้ว Eyeta แอบมีปัญหาเฉพาะจุดนะคะ ก็คือเป็นคนพุงหลามมากค่ะ เป็นคนมีพุงเลยรู้สึกว่าเราพยายามออกกำลังกายก็แล้วพยายามดูแลตรงนู้นตรงนี้ก็แล้วมันยังไม่ตอบโจทย์เลยค่ะ วันนี้ Eyeta ก็เลยมาที่ Romrawin Clinic นะคะ มาให้เขาช่วยดูแลรูปร่างให้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีโปรแกรม Coolsculpting นะคะ ซึ่งช่วยกำจัดไขมันด้วยความเย็นถึง-11 องศาเลยนะคะอยากรู้จังเลยว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยว Eyeta พาไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ ตอนแรกเนี่ยเขาก็จะเอาเครื่องมาวางนะคะ แล้วก็เริ่มดูด ตอนที่ดูดเข้าไปเนี่ยไม่เจ็บเลยนะคะ ก็จะแค่แบบเหมือนดูดแบบช่วงบริเวณหน้าท้องเราไปนิดนึง แล้วเขาก็จะเริ่มปล่อยความเย็น ซึ่งความเย็นเนี่ยสูงสุดคือ-11 องศาเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วตอนแรกนึกว่ามันจะเจ็บมากนะคะ แต่จริงๆไม่ได้เจ็บ มันจะเป็นความรู้สึกปวดๆ แล้วก็ตึงๆนิดนึง แต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะ สามารถทนได้เพื่อความสวยนะคะ แล้วก็ที่ตามมาที่นี่นะคะ ที่ Romrawin เนี่ย เพราะว่าได้ยินชื่อเสียงเขามานานแล้วเนาะ ใครๆก็รู้จัก Romrawin เขามีหลายสาขานะคะ แล้วก็เครื่องเนี่ยเราสามารถทำทีเดียวได้หลายๆจุดพร้อมกันได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซัมเมอร์นี้ใครอยากหุ่นเป๊ะหุ่นเฟิร์มเหมือนในตาเนี่ย ก็แวะมากันที่ Romrawin Clinic ได้เลย ถ้างั้นเดี๋ยวตาขอตัวก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย